อ่านอะไรคะ
ทำวุ้น
วุ้ง
ทำวุ้นให้ลูก
วุ้งแปลภาษาเหรอ
เออ วุ้นโลโบ เพราะว่าไม่ต้องผสมอะไรเลย เดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้วอ่ะก็เลยรีบๆทำ ไม่น่าจะยากนะเดี๋ยวทำตามขั้นตอนไป รอกินนะรอกิน อะไรวะลืม น้ำสองถ้วยตวงไม่เรียกถ้วยตวงไหม
ใช่
น้ำในนี้เนาะ
น้ำในนั้นแหละค่ะน้ำต้ม น้ำต้มสุกท้องจะได้ไม่อืด
มั่นใจตักเลยแล้วกัน
ถ้วยตวงคือต้องเต็มนะ
อืม มันเขียนว่าสองถ้วยอ่ะ ถ้วยครึ่งได้ไหมอ่ะ
มันจะแข็งแข็งหน่อยนะ
แข็งแข็งมา
รอบที่แล้วลูกทำแข็งกินไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอ เดี๋ยวลองดูลองดู ชัวร์ป่าวะเนี่ย ขั้นตอนที่หนึ่ง เทน้ำสองถ้วยตวง ขั้นตอนที่สองนำขึ้นตั้งไฟ คนให้วุ้นละลาย หมั่นคน มองไม่เห็นว่ะ แก่แล้ว
มันคน มันไม่ใช่คนก่อนอ่ะ จริงเหรอ ลองดู มันไม่บอกอุณหภูมิด้วย เดาเองเลยเหรอ ว่ายน้ำมันต้องสี่ร้อยเว้ยนี่มันเท่าไหร่วะเนี่ย ก็ถ้วยนึงมันสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบ เราต้องช่วยขึ้นถูกแล้ว
สนใจไหมลูก
สนใจไหมลูก
อะไรครับกินอะไรครับ
วุ้น
วุ้ง วุ้งอันใหม่หลังจากที่รอบที่แล้วต้องค่าทำกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
แข็งปลาหัวหมาแตะ
จริงเหรองั้นใส่น้ำอีกหน่อยแล้วกันนะ
ชัวร์ป่ะเนี่ย ดู ยูทูบ ป่ะเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกทำไมดู ยูทูบ เจอแต่ขายเสื้อชั้นในเอ้ยอะไรนะชุดว่ายน้ำเนี่ย เฮ้ยชุดว่ายน้ำ
จะทำวุ้น
ชุดชุดของน้ำไม่ใช่ชุดว่ายน้ำ
อ๋อ เจอแต่ไอเพจนี้อยู่เรื่อยเลยเพจอะไรนะชื่อเพจอะไรนะ
I love summer ด้วย
เออ
เหมือนขายของเนาะ
อืม
<laughs>
ซ้อมซ้อมไม่เห็นมันแดงเลยอ่ะ
ไม่น้องไม่เคยเล่นน้
ไม่เห็นมันแดงเลยอ่ะ ทำไมในรูปมันแดงยังอ่ะ
มันต้องใส่สีด้วยค่ะ
จริงเหรอ ก็นี้มันก็แดงมันแดงไม่แดงเนาะไม่เห็นแดงนี้เลย
ภาพเพื่อการโฆษณาไง
หรือว่ามันหมดอายุวะ
ไม่หมด
มันก็สองพันยี่สิบนี่หว่า ภาพเพื่อก โฆษณา ขอสีแดงหน่อย
นิดเดียวนะคะ สะบัดเฉยๆนะ คุณต้นข้าวช่วยพ่อหน่อย
สีแดงสตรอเบอรี่ อยากลองไหม
<laughs> ทำไมผมเป็นลูกหมาตกน้ำอะนะ
ตุ้ม
แดงน้อยแดงนะ
เอาอีกแล้วพึ่งเมียอีกแล้ว พึ่งภรรยาอีกแล้ว นี่ไม่ได้ตั้งใจถ่ายนะ ตั้งใจทำก่อน
ตั้งใจมาก
ไม่ตั้งใจถ่ายเพราะว่า กะว่า จะลองทำแต่พอดี มีคนเห็นเนี่ย
ไม่แอบถ่ายนะ ตั้งใจถ่ายนะ
พอแล้วมั้ง
ก็อยากได้แรงๆไม่ใช่หรอ
นี่มันจะกลายเป็นเลือดปลอมนะ
ซ้อมไว้ลองหาอยากกินวุ้น วันฮาโลวีน
เราจะตั้งไฟที่
ถ้าพี่ไปทางใต้ไปไหน
สองร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้กินไหม
น้ำน้ำตาลไม่ต้องใส่หรอ
วุ้น เขาก็เขียนเอาไว้นะไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
จริงด้วย
เทใส่พิมพ์ที่ต้องการ สามารถใส่ ผักผลไม้สดได้ ตามต้องการ ส่วนผสมของวุ้นมีน้ำตาลอยู่แล้วตั้งเก้าสิบห้า
ไม่คนเหรอ
ตั้งเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
นี่จะดูว่าวุ้นมันละลายไหมต้องดูอย่างนี้ต้องไปดู ไม่มีเกล็ดมาก็ใช้ได้
โอ้โห อ้วนชัดๆ ควรเด็กควรบริโภคแต่น้อยเขาเขียนเอาไว้
หมายถึงว่าอายุน้อยๆก็รีบกินได้เลย
ใช่ ใช่เด็กควรบริโภคแต่น้อย ทิ้งนะไม่จำเป็นต้องใช้สูตรแล้ว
ต่อเขาว่าไงคะ ยกลงได้เลยรอเย็น
ยกลงได้เลยรอเย็นปิดไฟก่อน ดูแล้ว น่าจะ เป็นไปได้นะ ดูดิ สีแดงสดใสเลยอะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน รอมันเย็น ในขณะนี้เราก็คงต้องเตรียมพิมพ์ พิมพ์ที่เรามีอยู่
อุ้ยสารพัดพิมพ์เลย
ไหนอะ
เขาได้ใช้แล้ว ของเขาได้ใช้แล้ว
เหมือนจะดีใจเพราะว่าแอบไปซื้อมานานแล้วแล้วไม่ได้ใช้โดนบ่น หาเข้าไป พิมพ์เต็มบ้านไปหมดเลย
มีแล้ว มีแล้วได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะ
อ้าวเราจะเทแล้วใช่ไหม
มีแล้ว
กำลังจะเท
เขาต้องมัดก่อนหรือว่าเขาใส่ก่อน
อะไรอ่ะ
เขาน่าจะต้องมัดก่อนนะ
มัดอะไรอ่ะ
มัดพิมพ์
มัดดิ
ต้องมัดก่อนค่อยเทใช่ไหมต้องถามเด็กปั้นไง
เฮ้ยมันก็ต้องมัดก่อนดิหยอดเลยอันเนี้ย อ้าวเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ตอนมันเสร็จหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง
เป็นไงคะ
อ้าวลมหนาวแกะ ล้างมือยังเนี่ย
โอ้โห
เค็มไหมเนี่ย ไม่เอาเค็มๆนะลมหนาว นี่เป็นไง
อ่า และแล้ววุ้นของเรา เอาแค่นี้เด็กพอแล้วแค่นี้ก็เพิ่มความ
สวยไหมอ่ะ
สวยไหม เราจะไม่กินนะเราจะเอาไปเก็บไว้ อืม